สวัสดีครับ พบกับรายการไร้สาระกับครูแว่นนะครับ รายการดีที่มีสาระในทุกๆวัน ในช่วงค่ำๆของทุกๆวันนะครับ วันนี้อัปเดตสถานการณ์วัคซีนนะฮะ เงียบไปเลย <laughs> ไม่รู้จะได้หรือเปล่านะ ไม่รู้จะมีหรือเปล่าก็ไม่รู้นะครับ แต่ที่รู้ๆก็เหมือนเดิมป้องกันตัวไว้นะครับ เป็นแล้วไม่ตายตามสถิติแล้วดูแล้วก็ ดูแลรักษาร่างกายให้ดีแล้วกันนะครับ ก็ล้างมือบ่อยๆ เหมือนเดิมปิดจมูกนะครับ เวลาไปไหนมาไหนก็เอามือไปจับนั่นจับนี่ก็เอาแอลกอฮอล์ล้างมือ ดูแลสุขภาพให้แข็งแรงอยู่เสมอนะครับ อ่า วันนี้เรามากับอะไรดี เรามากับกล้อง Nikula แล้วกันนะครับ กล้อง Nikula Nikula เป็นกล้องส่องทางไกล ไม่รู้เด็กสมัยนี้ยังเล่นกันอยู่เปล่านะ ถ้าสมัยเรารุ่นก่อนๆกล้องส่องทางไกลก็เป็นอย่างหนึ่งที่เราก็ก็ก็อยากมีครับ เป็นเทคโนโลยีที่ เฮ้ย น่าสนใจแต่ปัจจุบันมันค่อนข้างจะล้าสมัยไปแล้วนะ คนที่จะมาหาซื้อกล้องส่องทางไกลนี่ น้อยเต็มทีนะครับ ค่อนข้างจะน้อยลง แต่ก่อนผมขายดีมาก ขายกับพวกอะไรรู้ไหม เออ เพื่อนๆพอรู้ไหม ลองทายดูไหม เฉลย กลุ่มที่หนึ่ง Market Share อันดับหนึ่งเลยนะ เอาไปดูคอนเสิร์ต พี่ผมเอาไปดูคอนเสิร์ต แม่งขายดีมากครับ แต่ต้องเป็นกล้องต่ำต่ำพันนะ ต่ำพัน ต่ำห้าร้อยอย่างเงี้ย ขายดีดี เดี๋ยวนี้คอนเสิร์ตแม่งก็ไม่ค่อยมีครับ ความ ความมีเสน่ห์ของคอนเสิร์ตสมัยนี้กับสมัยยุค แปดสิบ อย่างเราเนี่ย มัน มันพูดยากนะ มันเป็นคนละเทรนด์คนละแบบอะเราฟังเพลงคนละแบบอะบอกตรงผมเกิดปี แปดสิบ ผมก็จะมีมีเพลงแบบนึงครับ และเด็กยุคปี สองพัน สองพันสิบ สองพันยี่สิบ ก็จะมีเพลงอีกแบบนึงครับ เรา เราผ่านช่วงเวลามาด้วยกาลเวลาของเพลง วันนี้เรามาคุยเรื่องเพลงไหม <laughs> อ่ะ เอามากับกล้องดีกว่า เดี๋ยวไอ้เทคโนโลยีกล้องเนี่ยมันก็จะล้าหลังหายไปครับ มันก็จะถูกทดแทนด้วยกล้องมือถือที่มันซูมได้ แล้วก็บันทึกภาพได้ หรือแม้กระทั่งพวกเลนส์นะครับ เลนส์ tele ที่ใส่กับกล้องโปรเลยอ่ะ พวกนั้นก็จะใช้แทนไอ้กล้องพวกนี้ได้ครับ แล้วราคามันก็จะถูกลง และไอ้เทคโนโลยีกล้องส่องทางไกลก็แก๊กเนี่ยมันก็จะตกกระป๋องไปแต่มันก็ยังยังมีคนหาซื้อมันอยู่นะครับส่วนใหญ่ก็จะเป็นคนที่มีอายุหน่อย นั่นเองและอีกกลุ่มหนึ่งที่เป็นลูกค้าผมเหมือนกันนะฮะก็น้อยกว่ากลุ่มแรกประมาณครึ่งหนึ่งก็คือ เจ้าของหอพักครับ เอาซื้อไปทำไมอะพี่อ๋อซื้อไปดูเลขมิเตอร์มองไม่เห็นเกียรติปีนเออเขาก็ส่องดูเลยฮะแล้วก็จดมิเตอร์ของเขาอะตามตึกตามอาคารเห็นไหมเออถ้าเราอยู่ตามห้องเช่าบ้านห้องเช่าห้องพักอะไรเงี้ยตามหอพักเงี้ยเขาต้องจดครับค่า ค่าน้ำค่าไฟก็จะต้องดูไอ้ค่าน้ำมันอยู่มันจะอยู่ข้างล่างอยู่ตรงตีนอะส่วนค่าไฟก็ต้องเงยหน้าขึ้นไปหน่อยนะ ก็ใช้งานประมาณนี้ครับแล้วก็ปัจจุบันก็ยังมีคนซื้อใช้อยู่นี่แหละก็คือเขาซื้อไปดูมิเตอร์นั่นแหละครับประโยชน์ของมัน แต่ประโยชน์จริงๆของมันอ่ะมันมีมาตั้งนานแล้วครับตั้งแต่ ยุคของทหารละนะครับพัฒนามาตั้งแต่ยุคสงครามแล้วก็พัฒนามาเป็น อุปกรณ์ให้พลเรือนใช้นั่นเอง กล้องที่เราเอามาเนี่ยมันเป็นของยี่ห้อยี่ห้อยี่ห้อ Nikula นะครับเป็นแบรนด์ของไต้หวัน ในเว็บไซต์ของเขามันก็จะมีนะครับจะเป็นโรงงานผลิตเลยดูแล้วก็ออกกลิ่นอายของจีนหน่อยนะฮะ ไต้หวันไม่ใช่จีนนะครับแต่เราไปเหมาคนไต้หวันว่าเป็นคนจีนเขาโกรธตายเลย คนไต้หวันเขาจะคิดว่าเขาเขาไม่ใช่คนจีนนะครับ แต่ว่าภาษาภาษาอะไรก็คือมันวัฒนธรรมอะเนาะมันพาดกันมาเหมือนเราเป็นคนไทยอะ ไอ้เหี้ยเราเป็นคนไทยจริงวะ <laughs> เออ แล้วก็จะมีเรื่องมาเยอะแยะมากมายครับประวัติทรงประวัติศาสตร์ไทย จนมานั่งตอบคำถามตัวเองว่าเอ๊ะ แบบลงแบบเรียนนะนะย้อนย้อนไปดูสมัยเราเรียนนะพระเจ้าเอกทัตพระเจ้านั่นพระเจ้านี่ ยุคนั้น อยุธยา ตีกันพระนเรศวร ตกลงแล้วเนี่ย ประเทศไทยเริ่มตรงไหนวะ เริ่มตรงไหน เออเริ่มตรงไหน เริ่มตรงเริ่มตรงราชวงศ์ไหมพวกราชวงศ์จักรีหรือเปล่า แล้วก่อนหน้านั้นน่ะ ใช่ไหมหรือมันประวัติศาสตร์ความเป็นมาที่เราชอบหยิบยกเข้ามา ใช่เปล่าหรือตอนนั้นมันเป็นคนเป็นชนกลุ่มน้อยเป็นชนแต่แต่ละ แต่ละกลุ่มแบบเป็นแคว้นอโยธยาอยุธยา มันจะปนๆกันนะมันจะเหมือนแบบเฮ้ยเราภูมิใจกันผิดผิดเรื่องเปล่าวะนั่นมันเป็นคนกลุ่มนั้นใช่ไหมเขาทำเพื่อกลุ่มของเขาใช่ไหมเออตอนมันยังไม่ได้รวมบ้านรวมเมืองเปล่าวะ อะไรอย่างเงี้ยผมก็ไม่รู้นะตกประวัติศาสตร์ด้วยมั้ง ก็ดูดูอ่านๆมาบางทีมันเฮ้ยบางทีมันยืดยาวไอ้เรื่องดีๆเราก็ไปหยิบมาส่วนไอ้เรื่องที่เราไม่ดีเราก็ไม่หยิบมาเอ๊ะ ตกลงมันเหมือนแบบ งงงๆ <laughs> ฟังผมแล้วก็งงๆเหมือนกันใช่ไหม นั่นแหละแต่ประวัติศาสตร์ก็ประวัติศาสตร์นะครับผู้ชนะเป็นคนเขียนหนังสือ แต่ถ้าเอาตำราหนังสือของแต่ละประเทศมาเทียบกันเนี่ยมาทาบกันเนี่ยผมว่าแม่งไม่ตรงแม่งต้องมีบิดเบี้ยวแน่นอนครับ เพราะว่าก็แล้วแต่ประเทศไหนก็เขียนในประเทศนั้นรู้สึกว่าภาคภูมิใจกันไปนะฮะ เราโตแล้วเราก็พูดได้แล้วเราฟังเราก็แยกแยะได้ฟังสื่อหลายๆด้านนะครับแล้วก็ค่อยมาผสมผสานมาวางดูแม่งไม่มีอะไรดีทั้งหมดหรอก แม่งก็ต้องมีแย่ๆบ้างแหละมันก็ต้องเอามาคุยกันได้บ้างใช่ไหมถ้าคุยกันไม่ได้เลยเดี๋ยวมันก็แย่เหมือนกัน กลับมากล้องส่องทางไกลนะครับแล้วเป็นรายการคนแก่ฮะบ่นไปเรื่อยๆไอ้บริษัทเนี้ยมันก็จะมีกล้องหลายแบบครับมันเป็น โอ อี เอ็ม ด้วยนะมันผลิตกล้องเยอะแยะมากมายเลย โอ อี เอ็ม คืออะไร Original Equipment Manufacturer ก็คือเป็นโรงงานนั่นแหละครับที่เขารับผลิตแล้วก็ตีแบรนด์ Nikula ก็เป็นแบรนด์หนึ่งที่เขาผลิตออกมา ที่ผมขาย Nikula เนี่ยเพราะว่าสินค้ามันคุณภาพดีราคาไม่สูงนะครับ กล้องส่องทางไกลที่แม่งเจ๋งกว่านี้แต่มันหาซื้อยากแล้วครับพวกกล้องเยอรมันกล้อง Zeiss Carl Zeiss อะไรพวกเนี้ยมันแพงด้วยนะครับแล้วก็มันก็แค่ multi-coat lens มองใสขึ้นแต่ก็เทคโนโลยีเดียวกันแล้วครับ ก็ ให้ความคมชัด ไล่ๆกันแต่ราคาต่างกันเยอะมากนะครับ ทีนี้รุ่นที่ผมหยิบมาเนี่ย มันเป็นรุ่นอะไรวะ วี แซด หนึ่ง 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 ศูนย์ สาม ศูนย์ สอง ห้า มันเป็น มันเป็นมันเป็น มันเป็นกล้องส่องทางไกลที่ซูมได้ด้วยครับมันจะมีฟังก์ชันซูมอ่าแต่ก่อนที่เราจะไปซูมซูมกับมันนะเรามารู้จัก binocular ก่อน binocular ก็คือกล้องส่องทางไกลนะครับหน้าที่ของมันก็คือ เวลาเราจะมองวัตถุไกลๆเนี่ยตาเราบางทีมันมอง มันมองโฟกัสได้ระยะจำกัดเพราะฉะนั้นมนุษย์ก็ต้องการเครื่องมือเพื่อ เพื่ออะไรอะ ทะลุกำแพงตรงนั้นออกไปเราอยากมองไกลกว่านั้นก็เลยต้องคิดสร้างเครื่องมือขึ้นมาครับเครื่องมือที่เขาสร้างขึ้นมาก็คือกล้องส่องทางไกลนั่นเองใช้การสะท้อนของแสงโดยใช้ polaroprism ในการแก้ปัญหาตรงนี้นะครับ ไอ้ไอ้ polaroprism ทำหน้าที่อะไรอ่ะมันทำหน้าที่สะท้อนแสงแล้วก็ ปรับภาพ ปรับภาพโดยใช้เออมันจะมีตัวตัวปรับตัวปรับ ระยะห่างของไอ้ polo เนี่ยก็คือตัวปรับเลนส์นั่นเองนะครับ ตาเรามันจะมองเห็นก็ต่อเมื่อแสงมันตกกระทบวัตถุแล้วสะท้อนเข้าตาเรา เราเห็นเป็นสีอะไรวัตถุมันก็จะ วัตถุมันจะไม่ดูดซับสีนั้นครับมันเลยสะท้อนเข้าตาเรา โอเคไหมเออแต่ถ้าวัตถุแม่ง ดูดทุกสีเลยมันก็จะสะท้อนสีดำเข้าตาเราครับเพราะฉะนั้นเขาถึงบอกว่าเฮ้ยสีดำมันดูดแสงนะใช่ฮะเพราะมันเก็บทุกย่านเลยดิแม่งก็เลยมีแต่ดำสะท้อนเข้าเข้ามาที่เรา เทคโนโลยีของเลนส์มันก็มีหลายอย่างครับเริ่มต้นมาจาก polaroprism ในปี หนึ่งแปดห้าสี่ ต่อมาก็พัฒนามาเรื่อยๆครับเริ่มมาจากไอ้บริษัท Carl Zeiss Company นี่แหละบริษัทของเยอรมันเนี่ยครับ พัฒนามาก็เป็นรูป loupe prism นะครับมันคือมันทำงานได้คล้ายๆกันแหละเพียงแต่ว่า เป็นเทคโนโลยีอีกอย่างหนึ่งที่ให้ผลลัพธ์ได้พอๆกันนั่นเอง เท่านั้นอ่ะมันก็คือมันก็คือเป็นเทคโนโลยีของกระจกเลนส์นั่นเองนะครับ สมัยก่อนเนี่ยนะถ้าเยอรมันมันไม่แพ้สงครามนะ ผมว่าปัจจุบันนี่มีอะไรน่าทึ่งนะคุณเคยอ่านนี่เคยฟังสารคดีไหม สารคดีเครื่องบินเจ็ตนะ แต่ก่อนมันเป็นเครื่องบิน engine ใช่ไหม engine ธรรมดาเครื่องเครื่องยนต์ที่อยู่ในรถยนต์เรานี่แหละแม่งบินเครื่องบินกันเว้ย ไปไปมามาแม่งไปรบไปรบกับเยอรมันแล้วแล้วเยอรมันแพ้เขาบอกว่าให้ไปทำลายไอ้รังเครื่องบินเจ็ตอะไอ้ไอ้ที่เขาคิดขึ้นมา แล้วสุดท้ายไอ้ด็อกเตอร์นั่นมันก็ไม่ทำลายโกดังครับจนทหารอเมริกันมาเจอก็เลยเอาเทคโนโลยีไอ้เครื่องบินเจ็ตเนี่ย เอาไปใช้ครับก็คือไอ้เครื่องบินเดี๋ยวนี้มันจะปรับปีกให้มันเอียงมาด้านหลังเห็นไหมถ้าเป็นเครื่องบินสมัยก่อนปีกมันจะตรงๆเหมือนเรากางแขนไปข้างๆอ่ะ เออ แล้วก่อนหน้านั้นโอ้โหไอ้เครื่องเจ็ตนี่แม่งสร้างความชิบหายให้อเมริกันเยอะเลยนะครับ เพราะว่าแม่งเป็นเครื่องบินที่บินเร็วมากอะแล้วก็เบามากด้วยแล้วแม่งยิงเครื่องบินอเมริกันเครื่องบินอเมริกันแต่ก่อนแม่งบินอืด ไม่ได้บินเหมือนเหมือนเหยี่ยวอะมันบินเหมือน เหมือนนกพิราบ <laughs> มันบินได้ช้านะครับไอ้ไอ้ตระกูลเครื่อง บี ที อะไรไม่รู้ ไปใหญ่แล้วกูเอากลับมาที่กล้องก่อนนั่นแหละกำลังบอกว่าเยอรมันแม่งเก่งฉลาดใช่ไหม นะครับ ก็เลยคิดไอ้กล้องมาหลังจากนั้นก็พอคิดเสร็จปั๊บเพื่อนก็ลอกเลยทันที ไม่ยากครับการการให้เพื่อนๆคิดออกมาก่อน แล้วเราก็ซื้อมันมาแล้วก็มาลอกมันเป็นเรื่องที่ง่ายกว่านั่นเองนะครับ แต่เทคโนโลยีของกล้องมันก็สุดแค่นี้ครับมันคือมีเลนส์วิ่งไปวิ่งมาเพื่อดึงแสงให้มันไปใกล้ไปไกลนะครับ เรามาอ่านตัวเลขกันหน่อยดีกว่าถ้าตัวเลขที่เขียนไว้บนกล้องนะครับสมมุตินะครับเขียนว่าเจ็ดคูณห้าสิบ นั่นหมายความว่ากำลังขยายมันเจ็ดเท่าหน้าเลนส์ห้าสิบมิลลิเมตรหน่วยเป็นมิลลิเมตรนะครับ หรือ เขาจะมีตัวเลขกำหนดมาข้างล่างคุณลองไปอ่านดูนะตามกล้องส่องทางไกลนี่ผมอ่านดูจากรูปนะครับ สามร้อยเจ็ดสิบสองฟุตที่ หนึ่งพัน หลาอะไรอย่างเงี้ยคือมันดึงการ กล้องส่องทางไกลมันทำงานเป็นกำลังขยาย กำลังขยายยกตัวอย่างเช่นสมมุตินะผมเอากำลังขยายเจ็ดเท่าแล้วกันผมมอง ผมมองวัตถุที่เจ็ดร้อยเมตรนะครับคนมักจะถามว่าพี่มันมองได้ไกลแค่ไหนผมตอบได้เลยไกลเท่าไหร่ก็ได้แล้วแต่คุณจะจินตนาการเลยแต่ผมขอตัวเลขที่คุณต้องการมองเช่นถ้าคุณต้องมองที่เจ็ดร้อยเมตรกล้องกำลังขยายเจ็ดเท่า ผมหารด้วยเจ็ดครับ ได้เลขคือหนึ่งร้อยหมายถึงตอนนี้ถ้าคุณมองอะไรที่หนึ่งร้อยเมตรเห็น นั่นแหละถ้าเราผ่านกล้องก็คือจะดึงดึงภาพที่ระยะเจ็ดร้อยเมตร มาอยู่ที่ระยะหนึ่งร้อยเมตรวันนี้คุณเห็นอะไรที่หนึ่งร้อยเมตรนั่นก็คือ มองผ่านเลนส์ภาพจะขนาดนั้นนะครับ โอ้ยทำไมดูยากจังวะพี่เอาใหม่ผมยกตัวอย่างอีกตัวหนึ่งมาสมมุติว่าผมมองภาพที่เจ็ดเมตรนะครับมีคนคนหนึ่งยืนอยู่ที่เจ็ดเมตรเจ็ดเมตรกำลังขยายเจ็ดเท่าหารด้วยเจ็ดปุ๊บ ถ้าผมมองผ่านกล้อง คนที่ความสูงเจ็ดเมตรจะมีค่าเท่ากับคนที่อยู่ข้างหน้าคุณระยะหนึ่งเมตรนะครับ นั่นคือกำลังขยายของกล้องโอเคไหมคุณมองหมาที่เจ็ดเมตรตัวแค่ไหนมาอยู่ตรงเนี้ยมันก็จะตัว ที่ระยะหนึ่งเมตรอ่ะคุณเห็นหมาที่ระยะหนึ่งเมตรตัวเท่านั้นแหละ <laughs> เข้าใจปะ มันเป็นกำลังขยายครับ เพราะฉะนั้นคุณอยากจะมองให้ไกลแค่ไหนก็แล้วแต่คุณเลย ไม่มีปัญหา Mechanical Design Focus and Adjustment ก็คือเวลาเราจะมองกล้องส่องทางไกลเนี่ย มันจะมีกล้องอยู่ สอง แบบ แบบแรกก็คือเขาเรียกว่าเป็น Fix Lens Fix Lens คือสมมุติเช่นกำลังขยาย หก เท่า มันก็จะ หก เท่าอยู่งั้นนะครับ มองที่ไหน ถ้าเราอยากให้ชัดเราเพ่งหน่อย ที่ตาเราก็จะมีเลนส์อีกตัวหนึ่งในการปรับ โอเคไหมมันสำหรับมองวัตถุเคลื่อนที่ เช่นไปดูม้าแข่งดูม้าวิ่งอะไรเงี้ย ดูหมาแข่งกันอะไรเงี้ย ไอ้ไอ้กล้องที่มันเป็น fix lens เหมาะสำหรับอย่างนั้นนะครับ และอีกกล้องหนึ่งก็คือเป็นกล้องแบบ adjust คือปรับโฟกัสได้ เราสามารถปรับโฟกัสได้ในหลาย ๆ จุด เรามองจุดหนึ่งปรับให้ชัด แล้วไปมองจุดหนึ่งที่ไกลหรือใกล้กว่า แล้วก็ปรับโฟกัสไป อะไรอย่างนี้ กล้องส่วนใหญ่จะมีแบบปรับโฟกัสนะครับ แต่ความยากของมันคืออะไรรู้ไหม ถ้าคุณไม่เคยใช้บางทีอาจจะงงๆหน่อย เดี๋ยวผมจะ แนะนำวิธีการใช้ให้นะครับ การปรับโฟกัสแบบง่ายๆโง่ๆของผมเนี่ย วิธีการของมันก็คือ หยิบกล้องมา หยิบกล้องมาอันหนึ่ง ทางด้านซ้ายจะมีตัวปรับเลนเลนตาเลนซ้ายนะครับ ตัวบวกกับลบ นั่นคือตัวปรับเลนปรับเลนตาให้ให้เข้ากันนะ ให้หมุนไปทางขวาสุดก่อน บางทีคนเรามาตาซ้ายตาขวาไม่เท่ากันใช่ไหมหมุนเลนตรงนั้นให้ไปขวาขวาสุดนะครับ ตัวถัดมาคืออันนี้มันคือเลนส์ซูมนะครับ เราดึงมาที่กำลังขยายต่ำที่สุดก็คือ สิบ เอ็กซ์ สิบ เท่านะครับ มันเป็น สิบ ถึง สามสิบ เลย แล้วก็ตัวโฟกัสหลักตัวข้างบนนะครับ เราเลื่อนมาทางขวาสุด คือปรับทุกอย่างแม่งขวาหมด ขวาจนสุดเลยนะครับ หลังจากนั้นทำไง หลังจากนั้น เราก็มองด้วยตาขวานะครับ เราขยิบตาซ้ายไปก่อน เรามองตาขวาผ่าน ผ่านเลนส์ตรงนั้นไปนะครับ แล้วทำการปรับโฟกัสให้ภาพตรงตำแหน่งที่เรามองมันชัดนะครับ สมมุติว่ามันชัดแล้ว ชัดแล้วปั๊บ เรา หลับตาขวาครับ แล้วก็มาลืมตาซ้าย แล้วก็เลื่อนตรงหมุนตรงนั้นนะครับ ตรงปรับตาไปทางซ้ายครับ ปรับจนมันชัด นั่นก็พอ นั่นหมายความว่าระยะที่คุณปรับตั้งนั้นน่ะ ตาซ้ายและตาขวาคุณถูกปรับให้มันอยู่ตำแหน่งเดียวกันแล้วครับ แค่นั้นเองฮะ ไม่ยาก โอเคไหม ทีนี้ปัญหาต่อมาก็คือถ้าตาซ้ายกับตาขวาคุณมีความต่างกันมากๆนะครับ เช่น คุณเป็นคนสายตาซ้ายที่สั้น ห้าร้อย ตาขวาปกติ ชิบหายแล้ว หรือตาซ้ายยาว ห้าร้อย ตาขวาปกติ ทำไงอ่ะ ถ้าปรับวิธีแรกแล้วทำให้ตาซ้ายตาขวาไม่เท่ากันนะครับ ลองใช้วิธีที่สองครับ เราปรับไอ้ครอปตาเนี่ย จากเดิมขวาสุดเป็นลบใช่ไหม เราปรับมาไว้ตรงกลางครับ วิธีปรับตรงกลางก็คือเราเลื่อนซ้ายสุดกับขวาสุดก่อนว่าตำแหน่งมันอยู่ตรงไหน แล้วเราก็ปรับมันมาอยู่ตรงกลาง หลังจากนั้นคุณทำวิธีการเหมือนเดิมเลย ปรับโฟกัสที่ตาขวานะครับ ปรับโฟกัสที่ตาขวา แล้วคุณก็มา adjust ที่ตาซ้าย นี่ปรับโฟกัส ตาขวา แล้วก็นี่ปรับโฟกัสไปเรื่อยๆนะครับ แล้วก็มาปรับ adjust ที่ตาซ้ายหมุนจนมันชัดนะครับ ไม่หมุนไปทางซ้ายชัดก็หมุนไปทางขวาครับ มันก็จะได้ตำแหน่งที่ตาซ้ายขวาจะเท่ากัน แต่คนส่วนใหญ่เนี่ยปรับแบบวิธีแรกจะชัดเจนกว่าครับ เพราะผมไม่ค่อยเจอคนที่สายตาต่างกันมากขนาดนั้นนะครับ ปรับแบบเลื่อนมาทาง ขวาสุดเลยเป็นลบก่อนแล้วค่อยปรับบวก นั่นก็จะง่ายกว่านะครับ ต่อมาครับ ผมมาทำการทดลองดูของดูดูเลนส์นะครับ ว่ามันทำหน้าที่ยังไง เลนส์ก็คือมีหน้าที่ทำให้มันขยาย ทำให้มันขยายภาพออกมา ผมเอาเลเซอร์ส่องผ่านเลนส์นะครับ นี่คือเลเซอร์สีเขียว ความเข้ม สองร้อย มิลลิวัตต์ส่องผ่านเลนส์เข้าไป ฟึบ เห็นไหมมันจะเกิดจุดตรงด้านตรงปลายนะครับ นี่คือมันทะลุทะลุกล้องส่องทางไกลไปแล้วนะครับ ผ่านเลนส์พอโลไปเรียบร้อย หลังจากนั้นผมจะทำการปรับโฟกัสข้างบนนะครับ สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือ วงแสงมันจะใหญ่ขึ้น วงแสงเลเซอร์อ่ะมันคือการปรับเลื่อนเลนส์ข้างในอ่ะ พอปรับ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 ไป มันก็คือเลื่อนระยะของเลนส์นะครับ ภาพมันก็จะใหญ่ขึ้น ตรงวงเลเซอร์ตรงนั้นอ่ะ ถ้าลองสังเกตดูดีๆนะครับ มันก็จะใหญ่ขึ้น ปรับไปซ้ายมันก็จะเล็กลง ปรับมาขวามันก็จะใหญ่ขึ้น ก็คือเลนส์ข้างในอ่ะมันทำการเลื่อนครับ ทำให้เกิด ระยะที่แตกต่างกัน เท่านั้นเองไม่รู้จะอธิบายยังไง เพราะ มองผ่านนี้ก็ไม่เห็นเอาเลเซอร์ยิงแม่งเลย เนี่ยมันก็ทำงานอย่างนี้ครับ ตัวของ ตัวตัวปรับ adjust ตรงนั้นนะนะ ทีนี้ต่อมาผมทำอะไรต่อครับ สิ่งถัดมาคือ เอ๊ะ แล้วทางด้านหน้าเลนส์ในตรงพอโลมันเป็นยังไงนะครับ ถ้าอยากดูก็ต้องเอาไฟส่องดูครับ เอาเลเซอร์ส่องเข้าไปข้างในนั่นนะมันจะเป็นชุดที่มันเป็นกระจกสะท้อนกันอยู่นะครับ อยู่ด้านในจะเป็นโพรงอยู่ข้างใน อ่า ต้องส่องอย่างนี้นะ <laughs> เอาไฟฉายส่องบางทีมันก็มองไม่เห็น เอาเลเซอร์ยิงมันจะดูง่ายกว่า แต่ว่าบางทีมันก็สะท้อนออกมาบ้างเหมือนกันนะครับ ไม่เป็นไรก็เป็นช่องๆอย่างนี้ เท่านั้นเองนะครับ เผื่อใครไม่เคยเห็นว่า เอ๊ะ ไอ้กล้องนี้ข้างในมันเป็นยังไงวะ แล้วกล้องพวกนี้มันไม่ได้กันน้ำนะครับ มันจะมีกล้องส่องทางไกลที่มันกันน้ำด้วย อันนั้นคือเขาจะอัดก๊าซไนโตรเจนไว้ข้างในนะครับ อัดก๊าซไนโตรเจนไว้เพื่ออะไร เพราะว่าไม่ให้แรงดัน ให้แรงดันข้างนอกมันเยอะ มันก็จะไม่มีฝุ่นเข้าไปข้างในนั่นเอง รุ่นที่มันอัดไนโตรเจนก็จะมีเขาจะเขียนไว้นะครับว่าเป็นพวก waterproof อะไรอย่างเงี้ย มันจะอัดแก๊สไว้ข้างในเพื่อไม่ให้อากาศข้างนอกดันดันเข้าไปข้างในได้นะครับแรงดันข้างในมันเยอะกว่าข้างนอกนั่นเองหรือพวกตระกูลของ Bushnell ก็จะมีรุ่นที่เขาอัดไนโตรเจนเหมือนกันแต่ของ Nikula นี่ไม่มีนะครับถ้ามีจะเป็นตัวที่สูงๆราคาแพงๆหน่อยแต่ก็ไม่ค่อยได้ขายเท่าไหร่จะขายเป็นรุ่นพวกนี้ ทีนี้ ไอ้กล้องเนี้ยกำลังขยายมัน สิบเท่าถึงสามสิบนะครับวิธีการใช้ปุ่มซูมก็คือคุณต้องปรับระยะที่สิบเท่าให้ได้ก่อน มองแล้วชัดแล้วคุณอยากจะดึงซูมก็ค่อยไปดึงในตัวกระเดื่องข้างล่างนะครับ ปรับกระเดื่องข้างล่างมาแวบมันก็จะดึงภาพเข้ามาภาพจะถูกดึงเข้ามาครับ แต่เบื้องต้นก่อนถ้าใช้กล้องให้เป็นต้องโฟกัสให้ได้ก่อนถ้าปรับโฟกัสได้การซูมก็แค่กดดึงเข้ามาครับแล้วก็มาปรับรายละเอียดอีกนิดหน่อยเท่านั้นเอง ตัวนี้ถามผมว่าคุ้มค่าไหม ดีที่สุดแล้วครับเท่าที่ผมเคยขายมานะผมว่าด้วยราคา แล้วก็ความสามารถของมันความสามารถของซูมนี่แหละที่ชอบมากเลยคือมันดึงภาพมันได้เยอะ แล้วเวลาปรับก็ค่อนข้างจะชัด ชัดเจนมากนะครับถึงเลนส์มันจะเป็นพลาสติกแต่ก็ไม่เป็นไรหรอกก็ใช้ได้เหมือนกันแหละ ดึงภาพออกมาได้ค่อนข้างดีเลยแล้วก็มีขนาดที่เล็ก น้ำหนักก็ไม่เยอะ ถ้าคุณสนใจนะครับ ก็ลองติดต่อมาได้รายละเอียดก็อยู่ทางด้านล่างนะถ้าคุณสนใจเฮ้ยกล้องส่องทางไกลอยากได้สักอันเว้ยเอามาสอนลูกสอนหลานเอามาลองใช้ดูหรือมันจะเป็นประโยชน์กับคุณก็ลองติดต่อเข้ามาได้นะครับผม วันนี้ก็แค่นี้ครับ